จับเข่า เล่าเรื่องผี
ความเดิมตอนที่แล้ว พวกท่านเลิศได้รวบรวมของขลังจากเรือนของพรานคงทว่าสิ่งที่ได้มามันกลับเป็นเสื้อกั๊กประหลาด อักขระโบราณที่ถูกขึ้นรูปจนเป็นสัญลักษณ์ของปีศาจมันทำให้พวกทิ้งนั้นไม่กล้าใช้มัน จนพวกเขานัดแนะว่า หากไม่ฉุกเฉินจริงๆ จะไม่ใช้มันโดยเด็ดขาด เมื่อพูดคุยกันเสร็จ ทุกคนก็พากันไปที่ศาลจีน โดยทิ้งมอบอัฐิของชายชราคนจีน หรืออาแปะนั้นให้กับอากล้วย ภายใต้ความโศกเศร้าของอากล้วย อาก้วยกล่าวว่า รุ่งขึ้นจะนำไปลอยอังคาร ทางด้านเรือนของพญาคร้าว ในเวลาก่อนหน้าที่จะพบค่ำ ช้างนั้นได้เดินทางไปหาพญาคร้าวเป็นนายพอดิบพอดี พวกเขาสนทนากันเรื่องท่านเลิศทว่าพญาคร้าวนั้นก็ไม่ได้มีท่าทีเกรงกลัวอะไร อีกทั้งยังปล่อยพวกท่านเลิศไปเสียด้วยซ้ำในคืนนี้ แต่รอยยิ้มที่เผยออกมามันมีแผนร้ายในหัว ด้วยความสงสัย ช้างกล่าวถามทันทีว่า เหตุใด พญาคร้าวบอกว่าไม่รู้จริงๆหรือ ไม่น่าจะมาเป็นลูกสมุนของตนเลย หากจะมีมันสมองและความคิดแค่นี้ พญาคร้าวเหน็บแนมช้างไปครั้งหนึ่ง แต่พูดต่อว่า ให้พวกไอ้เลิศมันเหนื่อยกับการปราบภูตผีไป หากมันทำสำเร็จตนก็จะไปชุบมือเปิบ แต่หากไม่ละก็ ทั้งภูตผีและไอ้เลิศก็คงอ่อนล้า อย่างไรเสียเรามีทั้งขโมดและไอ้ปื๊ดค่อยไปจัดการภูตผีทีหลัง เพื่อช่วยหมู่บ้าน อีกทั้งอาจจะได้พวกศพของไอ้เลิศและคนแข็งขืนอีกด้วย พวกชาวบ้านก็ต้องกลับมาศรัทธาตนอีกครั้งหนึ่ง ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัวพญาคร้าวกล่าวออกมาด้วยความชั่วร้าย พวกช้างที่ได้ฟังถึงกับยอมรับความโหดเหี้ยมของพญาคร้าวภายในจิต โดยไม่ได้พูดคำใดออกมา ถึงกระนั้นมันก็มีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง พญาคร้าวจะเหน็บตนหรือด่าตนไปเพื่ออะไร อย่างไรเสียต้องยอมเล่าแผนการชั่วร้ายของตนอยู่ดี พวกช้างที่ได้ฟังถึงกับเงียบคิด สีหน้าบอกว่าคิดเหมือนกันแน่นอน พญาคร้าวมองหน้าพวกช้างแล้วก็ถามว่าไม่มีสิ่งใดต้องทำหรือ มายืนทำหน้าสลอนอยู่ได้ ช้างรีบกล่าวขอตัวกลับทันที โดยพญาคร้าวเดินหันหลังบ่นพึมพำไป ทางช้างก็พาลูกสมุนทั้งสามกลับเช่นกัน โดยช้างก็บ่นออกมาเบาๆว่า หากพญาคร้าวไม่ใช่นาย มีอำนาจล้นมือละก็ตนก็อยากจะเขกกะโหลกสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน นาฏที่ได้ยินก็ทำเสียง เป็นสัญลักษณ์ให้ช้างนั้นเบาเสียงตนหน่อย ช้างเงียบทันที ก่อนจะพากันขึ้นเรือแจวออกจากเรือนพญาคร้าวไป ตัดมาทางฝั่งของศาลจีนณเวลาปัจจุบันตอนนี้พวกคนจีนนั้นเขาต้องตระเตรียมกับดักเพื่อจะจับทาสกระสือตามคำกล่าวในตำราปอบบรรพกาล ทาสกระสือนั้นมันมีความเร็วที่เหนือกว่าภูตผีตนอื่น อาก้วยที่จัดการทำกับดักเขามองงานของตนอย่างตั้งใจเพื่อให้กับดักชิ้นนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดแต่มันยังติดตรงที่กับดักอันแค่มีไม้แหลมปักอยู่ซ่อนอยู่ใต้ดิน มันจะไปพออะไรหยุดยั้งไอ้ทาสกระสือตนนี้ได้ทิ้งกล่าวออกมา อาก้วยจึงถามต่อว่าถ้าเช่นนั้นจะเอาเช่นไร สิ้นคำถามของชายชาวจีนทิ้งชายหนุ่มเริ่มคิดขึ้นมาในสิ่งที่อากวยพูดคำถามภายในหัวคิดว่าจะทำเช่นไรไม่ถึงอึดใจคำถามภายในหัวก็ถูกตอบราวกับมีเสียงกระซิบบอกใบ้ทิ้งล้วงเข้าไปในย่ามอันมีของขลังผสมปนกันในนั้นเขาคว้าสายสิญจน์ของหลวงพี่ผีขึ้นมาทุกคนมองด้วยความสงสัยว่าจะทำเช่นไร ทิ้งจึงขอให้อากวยนั้นบอกคนที่กำลังเตรียมกับดักเอาไม้แหลมเหล่านั้นขึ้นมาก่อน แน่นอนว่าอากวยก็จะถามว่าทำอะไร ทิ้งกล่าวว่าเอาเถอะนะ ทำตามที่ตนบอกสิ้นคำขอของทิ้งอากวยก็เอาตามอย่างที่ทิ้งว่าเขาให้พักพวกถอนไม้แหลมออกจากหลุมจนหมดระหว่างนั้นเองทิ้งก็นั่งขัดสมาธิหน้าหลุมกับดัก ในมือเขานั้นยังคงมีสายสิญจน์ในมือ ทิ้งเอาสายสิญจน์นี้มาประกบยกมือพนมทูลเจ้าสิ่งนี้ขึ้นเหนือหัว ก่อนจะเอามาไว้ตรงอก บทสวดคาถาก็เริ่มออกจากปากของชายหนุ่มมันเป็นบทสวดคำโบราณอันมาจากตำราปอบบรรพกาลเพียงแค่เริ่มบทสวดเท่านั้น ท่านเลิศตาโตมองจ้องของที่อยู่ในมือทิ้ง วิเศษจริงๆวิเศษจริงๆ แสงสีขาวนวลประหลาดเปล่งออกมาได้อย่างไร ท่านเลิศกล่าวทว่าโทมัสนั้นก็ทำสีหน้างงงวย ว่าท่านเลิศนั้นหมายความว่าอะไรเพราะตนก็เห็นแค่ทิ้งนั้นถือสายสิญจน์ธรรมดาเขาเพียงพนมมันเอาไว้ในมือเท่านั้น โทมัสกล่าวไปมองหน้าท่านเลิศไป ทว่าเมื่อชายฝรั่งจ้องมองใบหน้าของชายมาดดีขณะที่ทำตาโตจนเห็นบางอย่างในดวงตาของแก โทมัสจึงเพ่งเข้าไปยังจุดเดียวตรงนั้นปรากฏเห็นแสงระยิบระยับเหมือนดั่งน้ำทะเลที่กระทบกับแสงแดดในยามกลางวัน เมื่อเห็นเช่นนี้โทมัสชายฝรั่งรู้ได้เลยว่าคำกล่าวที่ชายคนนี้เปล่งออกมานั้น มันเป็นความจริงไม่ผิดแน่ยิ่งโทมัสคิดก็ยิ่งทำให้นึกถึงคำของหลวงพี่ผี ถึงตระกูลไร้นามของท่านเลิศชายคนนี้เขาเห็นบางอย่างที่คนปกตินั้นมองไม่เห็นทางอาก้วยก็ถอนหมุดไม้แหลมจนหมดแล้วชายชาวจีนถามทิ้งว่าจะเอาไปไว้ไหน ชายหนุ่มผู้ท่องคาถาเสร็จพอดีชี้จุดตรงหน้าของตนอาก้วยจึงเอาหมุดไม้แหลมมากองตรงหน้าของไอ้ทิ้งตามที่เขาว่าจากนั้นพวกเขาก็จับตามองว่าทิ้งนั้นคิดอะไรจะทำอะไรทิ้งเอามือที่พนมค่อยๆลงมาแกะม้วนสายสิญจน์ดึงเชือกออกมาอย่างประณีตมือข้างหนึ่งไปจับหมุดไม้แหลมแล้วเขาก็เอาเชือกสายสิญจน์นั้นค่อยๆพันไม้แหลมทบหนึ่งแล้วก็ส่งให้ชายชาวจีนพร้อมกับบอกว่า เอาลงไปปักไว้ที่เดิมอย่าให้มันขาดเสียละ ชายชาวจีนรับไม้ค่อยๆนำลงไปปักในหลุมที่เดิมโดยเขาต้องเดินลอไม้หมุดแหลมอันอื่นด้วยทิ้งพันผูกกันระโยงระยางยาวจนเวลาผ่านไปอีกพักหนึ่งทุกอย่างถูกเตรียมการจนเสร็จ หมุดแหลมถูกปักเรียงรายกันภายในหลุมโดยมีเชือกสายสิญจน์พันเชื่อมต่อกันคล้ายกับตะข่ายและเชือกสายสิญจน์อันพันกับหมุดเล่มสุดท้ายก็ลากยาวขึ้นมาบนพื้นดินโดยไปวนหลังต้นไม้ เส้นสายสิญจน์ถูกเอาใบไม้กลบอย่างแนบเนียนมองได้ยากนักแผนการจากปากชายหนุ่มเริ่มขึ้นบอกว่าตนนั้นอาจจะไม่ใช่คนเข้าไปปะทะกับไอ้ทาสกระสือตนนี้เหตุเพราะตนต้องท่องมนต์คาถาผ่านสายสิญจน์หลังต้นไม้นี้หากทาสกระสือมันหล่นลงไปจะได้เล่นงานมันได้อยู่หมัดทิ้งกล่าวออกมาโทมัสหน้าถอดสีทันทีเมื่อทิ้งพูดเหตุเพราะคำพูดเช่นนี้จะต้องหาเหยื่อล่อและตนก็ไม่ได้อยากเป็นเหยื่อล่อนัก ระหว่างที่โทมัสกำลังหวาดระแวงอยู่นั้น อาก้วยกับท่านเลิศต่างกันพากันยกมืออาสาเขาทั้งสองยกมือและพูดเกือบจะพร้อมกันทิ้งมองหน้าทั้งสองแล้วบอกว่าตนนั้นต้องการแค่คนเดียว อาก้วยบอกว่าตนนั้นวิ่งเร็วที่สุดและใจแค้นมันนัก ตนขอเป็นคนอาสาทำในครั้งนี้ท่านเลิศรอให้อาก้วยนั้นพูดจบจากนั้นชายมาดีก็พูดต่อด้วยเหตุผล ว่าทำไมนั้นต้องเป็นตน อาก้วยนั้นมีอารมณ์ผูกใจแค้นการใช้อารมณ์ทำอะไรมันอาจจะทำให้ผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งตนมีสายเลือดของบรรพบุรุษที่ล่าพวกภูตผีมาตั้งแต่นมนาน เลือดของตนนั้นคงหอมหวานในความรู้สึกของพวกภูตผีมันเป็นการง่ายกว่าหากจะใช้คนที่เกี่ยวข้องกับทางสายนี้โดยตรง ท่านเลิศกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งทิ้งและอากวยรับรู้ได้ถึงความสุขุมนุ่มลึกในตัวของชายคนนี้ ทำให้ชายชาวจีนไม่กล้าที่จะเถียง คำที่แกกล่าวออกมานั้นมันมีเหตุผลนัก อากวยจึงให้ท่านเลิศนั้นเป็นคนทำงานนี้แต่ชายชาวจีนขออย่างหนึ่งว่าเขาขอเป็นคนสังหารไอ้ทาสกระสือเองตนอยากเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตของมันที่มันนั้นจะได้เห็น อาก้วยกล่าวด้วยแววตาที่ดุดัน น้ำเสียงแข็งทื่อท่านเลิศกับทิ้งไม่ขัดข้องนักกับคำขอนี้แผนการเริ่มดำเนินขึ้นในทันทีโดยจะใช้เพียงแค่4คนเท่านั้นก็คืออากล้วยทิ้งโทมัสท่านเลิศส่วนพวกคนจีนบางส่วนที่ไม่สามารถสู้ได้ก็เข้าไปในศาลจีนส่วนใครที่พอจะสู้ได้และจิตใจแข็งก็จับกระบี่ขึ้นมารอจังหวะที่มันหล่นลงไปในหลุมนี้ ทิ้งเข้าประจำแอบตรงที่หลังต้นไม้แล้วบอกให้ท่านเลิศอากล้วยโทมัสพากันเข้าไปในป่าหลังศาลจีนไปล่อไอ้ทาสกระสือตนนี้ออกมา ความสงสัยผุดขึ้นในหัวชายฝรั่งทันทีโดยเขาถามว่าจะรู้ได้อย่างไรว่ามันยังอาศัยอยู่แถวนี้มันอาจจะเตลิดไปไหนต่อไหนแล้วก็ได้ ชายฝรั่งกล่าวอย่างมีเหตุผลจนทิ้งต้องพูดมาว่าตามตำราที่ปอบบรรพการมันว่าเอาไว้ปีศาจทาสกระสือตนนี้มันมักจะอาศัยใกล้กับบริเวณเหยื่อที่ได้ลิ้มรสเป็นหลายแรกมันกินครั้งหนึ่งมันจะจำศีลไปช่วงหนึ่งเหตุเพราะใช้พลังกายในการออกล่ามากเพียงแค่ 2-3 วันมันก็คงจะออกล่าใหม่แล้วทิ้งกล่าว โทมัสและท่านเลิศถึงกับตกใจในคำพูดของชายหนุ่มเพราะสิ่งที่กล่าวออกมามันละเอียดเสียจนคิดว่าเปิดตำรายืนท่องให้ฟังท่านเลิศด้วยความสงสัยจึงถามทิ้งว่าไหนบอกว่าตอนนั้นจำอะไรไม่ได้สิ้นคำถามของท่านเลิศทิ้งก็ทำหน้าครุ่นคิดในคำถามนี้ก่อนจะบอกว่าตนนั้นก็ไม่แน่ใจเช่นกันตนรู้สึกว่ามันค่อยๆไหลผ่านออกมาจากความคิดราวกับสิ่งที่อยู่ในตำรามันซึมผ่านเข้าไปในร่างทิ้งกล่าวแล้วชายหนุ่มก็มองไปยังที่ท่านเลิศก่อนจะกล่าวต่อว่า ท่านเลิศไม่เชื่อก็ลองตั้งสมาธิแล้วก็เพ่งเข้าไปในป่านั้นดู ว่ามันมีจริงอย่างที่ตำราบอกบรรพการว่าหรือไม่ สิ้นคำพูดของทิ้งท่านเลิศค่อยๆหลับตาชายมาดดีหายใจเข้าออกลากยาวแล้วก็แผ่วเบาลงจนได้ยินแค่เสียงหัวใจของตนและลมหายใจของตนเท่านั้น จากนั้นท่านเลิศก็ค่อยๆลืมตาขึ้นเขามองจ้องไปยังทิวป่าที่อยู่ด้านหลัง เพ่งเพ่งท่านเลิศคิดและตั้งมั่น ดวงตามองผ่านป่าหญ้าแฝกอันกั้นขวางทิวป่าจนทะลุเข้าไปในทิวป่าเล็ดลอดผ่านกิ่งไม้ใบหญ้าอันกั้นขวาง จนมาถึงจุดหนึ่งคล้ายๆกับถ้ำเล็กๆทว่าถ้ำนั้นมันมีกลุ่มควันสีดำประหลาดที่ลอยโชยออกมาตลอดเวลา ท่านเลิศเกรงดวงตามากขึ้นมากขึ้นจนรู้สึกปวดตานักแต่เขาไม่ยอมจะลดละการกระทำนี้ทันใดนั้นมันมีดวงตาแดงก่ำมองสวนเป็นภาพเข้ามาภายในกายของท่านเลิศชายมาดดีหายใจเฮือกจนเสียงดังก่อนจะดึงสติกลับมาเข้าไปในกายท่านเลิศรู้สึกแสบตาทั้งสองของตนนักมันเหมือนกับมีของเหลวบางอย่างไหลออกมาจากดวงตาชายมาดดีจับของเหลวนั้นก่อนจะยกมันขึ้นมาดู พบว่าของเหลวที่ว่าคือโลหิตของตนชายทั้งสามอันเป็นพี่น้องร่วมสาบานถามในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านมองเห็นอะไรกันสิ้นคำถามของทั้งสามท่านเลิศบอกว่าตนนั้นไม่เข้าใจนักแต่เมื่อตนตั้งสมาธิตามที่ทิ้งว่าแล้วก็เพ่งมองออกไป มันน่าแปลกนักเหมือนกับจิตของตนร่องรอยออกจากร่างกาย เหมือนกับว่าตนนั้นเป็นแมลงตัวเล็กๆที่บินผ่านลอดพงหญ้าจนเข้าไปในทิวป่าด้านหลังตนพบเจอกับถ้ำประหลาดและในนั้นเหมือนกับมีสิ่งชั่วร้ายอาศัยอยู่ดวงตาของมันสีแดงก่ำมองกลับมา ท่านเลิศกล่าวด้วยดวงตาที่เบิกโพรงอาก้วยที่ได้ยินถึงกับตกใจ แล้วถามกับท่านเลิศย้ำอีกครั้ง ว่าชายมาดดีนั้นเคยไปป่าหลังศาลจีนหรือ สิ้นคำถามของอาก้วยท่านเลิศส่ายหัวโทมัสกับทิ้งนั้นยิ่งสงสัยในคำถามของชายชาวจีนสายตาและใบหน้าอันอยากรู้ของทั้งสองทำให้อาก้วยต้องพูดเฉลยออกมาว่าหลังศาลจีนลึกเข้าไปในป่ามันมีที่แบบนั้นตามที่ท่านเลิศกล่าวมาจริงๆ สมัยก่อนตนเคยตามอาแปะเข้าไปหาของป่าแต่หลังจากนั้นมันรกทึบและของป่าแถบนั้นไม่ค่อยจะมีอีกเลยไม่มีคนเข้าไปแล้วท่านเลิศกล่าวมาตรงกับที่ตนนั้นเคยไป อากล้วยพูดด้วยท่าทีที่อึ้งท่านเลิศจึงบอกว่ามันต้องมาแน่ๆตามที่ทิ้งกล่าวสิ้นคำของท่านเลิศบรรยากาศก็เริ่มเงียบทันทีขนกายของแต่ละคนตั้งชูชันลุกขึ้นอย่างไม่ได้นัดหมาย ทิ้งกล่าวว่ามันต้องทำให้ได้ กำจัดมันให้ได้สิ้นคำของทิ้งท่านเลิศก็พูดเสริมว่าเรามีพี่น้องร่วมสาบานอยู่รวมกันแล้ว ไม่มีอันตรายใดย่ามกรายเรา และคนในหมู่บ้านนี้ได้อีกคำพูดปลุกใจของท่านเลิศแปลเปลี่ยนแววตาให้ทุกคนนั้นมุ่งมั่นเอาจริงแม้กระทั่งโทมัสชายฝรั่งจอมขี้ขลาดยังมีความมุ่งมั่นบนใบหน้าของเขาเลยทั้งหมดเริ่มเข้าที่ซ่อนประจำตำแหน่ง รอให้ไอ้ทาสกระสือตนนี้ออกมาทั้งหมดที่นั่งรอมองไปรอบๆกายมีเพียงแต่ความมืดและดวงจันทร์ขาวนวลผ่องส่องสว่างบนท้องนภา เห็นดวงดาราเล็กน้อยที่ประดับประดาข้างดวงจันทร์เหตุเพราะเมื่อคืนนั้นฝนตกคืนนี้เมฆเลยยังอยู่มากเสียงแมลงกลางคืนร้องดังขึ้นอื้ออึงหลังจากที่พวกทิ้งนั้นแอบซ่อนเงียบลง เวลาผ่านไปพักใหญ่มันไม่มีทีท่าว่าจะโผล่มาแม้แต่เงา เสียงมือกระทบกับร่างกาย มันเป็นของชายฝรั่งนั่งตบยุงกับใบหน้าเบื่อๆของเขาสงสัยคืนนี้มันจะไม่ออกมาแล้วกระมัง โทมัสกล่าวออกมาแกมบนทั้งหมดเริ่มเหนื่อยล้ากับการรอทุกอย่างที่ดูปกตินักจนชายฝรั่งที่นั่งหลบอยู่หลังพุ่มไม้นั้นเมื่อยตัวเขาจะลุกขึ้นบิดขี้เกียจคลายเส้นให้เสียหน่อยแต่ทันใดนั้นเองมือของชายมาดดีอย่างท่านเลิศก็มาคว้าแขนของโทมัสที่กำลังลุกขึ้นยืน เขารีบกระชากร่างของโทมัสเข้าที่ซ่อนอีกครั้งชายฝรั่งจะบ่นออกมาจากปากทว่าสายตามองท่านเลิศคิดว่าชายคนนี้นั้นเขาเป็นอะไรทำให้โทมัสต้องตกใจและเงียบปากลงเมื่อเห็นใบหน้าของท่านเลิศคือท่านเลิศแกมีดวงตาที่เบิกโพรงหน้าซีดเผือดและฟันบนฟันล่างนั้นกระทบกันเสียงดังโทมัสมองตามสายตาของท่านเลิศปรากฏว่ายังไม่มีอะไรต่างไปจากเดิมนักแต่ไม่ถึงอึดใจเท่านั้นเมฆก้อนใหญ่ค่อยๆลอยผ่านบดบังดวงจันทราราวกับมันเหมือนมาได้จังหวะ ทุกอย่างมืดสนิทแม้แต่แสงดวงดาราก็เลือนหายไปแล้ว ราวกับซ่อนเร้นกายภายในเมฆ นี้จากสิ่งที่กำลังจะมาสิ้นแสงไม่นานมาแล้วท่านเลิศกล่าวออกมาอย่างเบาเสียง ท่าทางอาการของแกดูไม่ดีนักทุกคนเงียบและเพ่งตามสายตาทิศที่ท่านเลิศมองเสียงแมลงสัตว์น้อยใหญ่ที่เคยร้องขับขานก่อนหน้าเงียบลงอย่างกระทันหันเหมือนกับมันมีอะไรมาอุดปากมันมาพร้อมกับการสั่นไหวของกิ่งไม้และใบหญ้าโทมัสค่อยๆยกปืนไฟของตนขึ้นประทับบ่าเขาเล็งไปยังจุดนั้นโดยนิ้วอยู่ในไกปืนพร้อมจะลั่นไกได้ทุกเมื่อ สมาธิของชายฝรั่งตั้งมั่นจดจ่อกับสิ่งที่อยู่หลังพงหญ้าทันใดนั้น ร่างนั้นมันก็เผยออกมาพร้อมกับเสียงท่านเลิศตะโกนใส่โทมัสว่าหยุด ชายฝรั่งหยุดอย่างกระทันหันเกือบจะลั่นไกออกไปแล้วปรากฏร่างนั้นมันคือกวางโทมัสปล่อยลมหายใจยาวออกมา ดีที่ตนไม่ได้ทำอะไรผีผลามออกไป ขณะที่โทมัสกำลังโล่งใจไม่ทันได้หายใจทั่วท้อง ร่างดำๆปริศนาก็พุ่งออกมา กระโดดใส่กวางน้อยตัวนี้มันเป็นจังหวะเดียวกันที่พรรคพวกชายชาวจีนของอากวยนั้นตกใจเหตุเพราะเจ้าสิ่งที่เข้าเล่นงานกวางน้อยตัวนี้ก็คือทาสกระสือทำให้ตัวของพรรคพวกของอากวยโอนเอ็นร่างไปโดนกับโทมัสชายฝรั่งที่นิ้วอยู่ในไกปืนทำให้นิ้วกดเข้าไปในไกปืนเสียงดังปัง ปืนลั่นกระสุนออกไปอย่างไม่ได้ตั้งใจทุกคนตาเบิกโพลงมองเสียงปืนและมองทิศกระสุนที่แล่นออกไปตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วมีเพียงแต่ภาวนาให้กระสุนปืนนั้นเข้าเป้าทว่ากระสุนที่แล่นออกไปก่อนจะถึงร่างไอ้ทาสกระสือไอ้เจ้าปีศาจตนนี้มันก็จ้องเขม็งมาทางเสียงปืนที่ดังแต่สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือไอ้ทาสกระสือตนนี้มันหลบกระสุนได้อย่างรวดเร็วแต่ถึงกระนั้นดูเหมือนว่าจะเฉี่ยวเข้าแขนมันพอดิบพอดี ต่อให้รวดเร็วอย่างไรก็ตาม แขนสะบัดเสียงร้องของมันดังก้องทำให้มันรู้ว่ามีบางสิ่งคิดจะปองร้ายมันอยู่ ทาสกระสือตนนี้มันรีบพุ่งตัวไปยังกำแพงศาลจีนมันคิดจะกระโดดเข้าไปในข้างในศาลจีนดูเหมือนว่ามันจะเริ่มไม่เป็นตามแผนที่วางเอาไว้แล้วอากล้วยตาเบิกโพรงกลัวว่ามันจะเข้าไปสังหารพรรคพวกของตนที่อยู่ข้างในจนสิ้นชายชาวจีนพยายามร้องตะโกนหันเหความสนใจของมันมาทางตนทางทิ้งก็เหมือนจะลุกขึ้นมาช่วยอากล้วยเหตุเพราะแผนมันล่มไม่เป็นท่าแล้วจังหวะนั้นเองท่านเลิศตะโกนบอกให้ทิ้งนั้นหยุดอยู่ที่เดิมแล้วชายมาดดีก็พุ่งตัวไปยังหน้าหลุมกับดักที่ว่าเขาคว้ากระบี่อันเป็นอาวุธของอากล้วยมาแล้วก็เฉือนฝ่ามือของตนเองอย่างรวดเร็ว โลหิตค่อยๆไหลออกมาตามบาดแผลทันทีที่โลหิตท่านเลิศนั้นรินไหลออกมาไอ้ทาสกระสือที่กำลังปีนกำแพงมันจะข้ามไปอีกฝั่งนั้นก็หยุดชะงักเหมือนกับว่าโดนมนต์สะกดอะไรสักอย่างท่านเลิศเห็นว่ามันน่าจะได้ผลเขาชูแขนขึ้นเหนือหัวเหยียดสุดแขนหวังให้ลมพัดกระทบโลหิตส่งกลิ่นให้คลักคลุ้งไปทั่วผลลัพธ์ของสิ่งที่ท่านเลิศทำเหมือนกับจะได้ผลไอ้ปีศาจทาสกระสือนั้นมันหันมาขวับ สูดกลิ่นภายในอากาศจนเสียงดังสนั่น แววตาของมันแดงก่ำภายในความมืดมิด รับรู้ได้เลยว่ามันเล็งท่านเลิศอยู่ด้วยที่แสงไม่มีพอจะให้มองเห็นแม้กระทั่งดวงจันทราและดวงดาราก็พึ่งไม่ได้ อาก้วยจึงตะโกนให้พรรคพวกของตนเอาตะเกียงเจ้าพายุออกมาทว่าร่างปีศาจนามว่าทาสกระสือมันก็หายไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนไอ้ทิ้งตะโกนทันทีว่าอย่าละสมาธิมันซ่อนกายอยู่ในความมืดระวังให้ดี เอาละครับแผนการของพวกทิ้งจะได้ผลหรือไม่ดูเหมือนว่าความน่ากลัวจะมาพร้อมกับความสยองพวกเขาจะสังหารไอ้ทาสกระสือตนนี้ได้สำเร็จหรือไม่โปรดติดตามในตอนหน้าหมู่บ้านลับแลกำเนิดปอบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเมื่อสักครู่ Google ล่มทำให้ผมนั้นชะงักไปเลยนึกว่าจะไม่ได้ลงเสียแล้วรักท่านผู้ชมมากๆนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ